ขตนั้นก็มีคนอยู่นะครับ
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรามารีวิวรถแม็คโครนะครับล้อยักษ์นะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับเฮียเต๋อนะฮะ วันนี้เรามาดูโครงการพระเทพนะครับ นะครับ โครงการใหญ่มากนะครับ โครงการแสนล้านนะครับ ของโครงการพระเทพนี่ใหญ่กว้างขวางอาณาจักรนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์อำเภอศรีขอนะฮะ แต่วันนี้นะครับไม่ได้มาอะไรมากมายนะครับ วันนี้มาดูรถนะครับแมคโครลอยน้ำยักษ์นะครับ สุดยอด ของแท้ของแท้นะฮะดูครับเทียบกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ครับโครงการเขานะฮะซิ่งมากเลย แต่ละคันนี่สายซิ่งนะครับ สุดยอดสุดยอดแมคโครก็น่าจะประมาณ 20-30 คันได้นะฮะอันนี้ยังไม่ทั่วนะฮะฝั่งโน้นก็ยังมีนะครับโคตรใหญ่